สวัสดีครับ ผมนพมัคคุเทศก์เยาวชนพลังดี ผมอยู่ที่เมืองโบราณครับ ข้างหลังของเมืองโบราณเป็น พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูข้างในครับ ไปผมนะ
ถอดรองเท้าเลย
พระที่นั่งดุสิตเนี่ยผมอยู่ข้างในแล้วครับ ที่จะเห็นคือลมจะโฟลมากเลยครับ เพราะว่าเขาจะสร้างหน้าต่างเนี่ยให้มันตรงกันครับ เพื่อทำให้ลมไหลผ่านเย็นสบายมากเลยครับ สงครามมันคือการก่อตั้งรัตนโกสินทร์ครับ ซึ่งคือ กรุงเทพในปัจจุบัน ท่านจะเห็นนะครับ ว่าจะมีพระมหากษัตริย์ตรงกลางตรงอื่นก็เป็นประชาชนเป็นม้าเป็นช้างอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนอีกภาพหนึ่งคือสงครามเก้าทัพครับ ทุกท่านจะเห็นว่ามันจะมีทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำนะครับ ทางน้ำเนี่ยมันก็ รู้สึกว่าจะเล็กกว่าเนอะแล้วก็ที่สำคัญคือ ทหารฝั่งเราเนี่ยครับ มีแค่70,000นายนะ แต่ว่าข้าศึกเนี่ยมีประมาณ140,000เลย แต่ว่า ทางฝั่งเราชนะมาได้ครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยได้เลยครับ น่าจะหมดแล้วเนอะ ก็เดี๋ยวถ้าหมดแล้วผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ